รถไฟขบวน รถเร็วนะครับที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ต้นทางสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์เก้านะครับ ผ่านไปแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับลอดสะพาน ยกระดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับมีขบวนด่วนพิเศษที่สี่สิบสามนะฮะหลีกให้อยู่ที่รางสองนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ